สวัสดีครับต้าวหยองฟีเวอร์ by ดิววันนี้นะครับ วันนี้ความฮอตของต้าวหยองนะครับ เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะ ลีลาในการเตะฟุตบอลนะครับ นอกจากจะเต้นเก่งแล้วลีลาก็ถือว่าแพรวพราวพอๆกันนะครับ เพราะว่าการเตะฟุตบอลของต้าวหยองเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ต้าวหยองยุคลเดชเนี่ยนะหรือลูกพ่อเอ๊ะนะครับ เข้าร่วมทีมนะครับฟุตบอลข้าวสารแลนด์ นะ โดยมีอาจารย์แดฟกฤษดาพรเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมนะครับ หลายคนก็รู้จักกันอยู่นะ ศิลปินก็จะมีมากมายนะครับ มีก๊อตจิรพัฒน์นะครับณัฐสุรศักดิ์นะก็คือจะเข้าร่วมทีม ฟุตบอลข้าวสารแลนด์ด้วยนะครับ การลงฟาดแข้งกีฬานะครับ เพื่อเขาเรียกว่าเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมิตรภาพนะครับ หรือภาษากีฬาเขาเรียกว่าความสัมพันธ์กระชับมิตรภาพ พญาชัยเกมครั้งที่สี่นะครับ ที่สนามหญ้าเทียมนะ เมเจอร์อารีนาจังหวัดมหาสารคามนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะ มีทีมฟุตบอลเนี่ยทั้งหมดแปดทีม ที่ลงแข่งขันนะแปดทีมเลยนะครับ ข้าวสารแลนด์นะอันนี้คือ อ่า ชื่อนะครับข้าวสารแลนด์ ฟิตจัดนะครับนะ หมายถึงว่าต้าวหยองเนี่ย ซัดไปเลยนะครับหนึ่งตุ้งนะครับหนึ่งปั้งไปเลยนะ แล้วก็ต่อด้วยก๊อตนะครับยิงไปเลยสองปั้งเลยนะครับนะ ฝากเข้ารอบชิงกับทีม ไทยรถแห่ แม่แต่เสียดายจริงๆนะพลาด ถ้าแพ้ไปบุดหวิดนะครับได้รองแชมป์ปลอบใจ คือซึ่งตลอดการเตะเนี่ยบอกเลยว่า ต้าวหยองเนี่ยเตะดีมากนะครับ นะ นอกจาก จะเป็น กีฬาฟุตบอลแล้วก็ยังมีกีฬาอื่นๆที่ให้ศิลปินเนี่ยได้ร่วมนะครับได้ร่วมเล่นแล้วก็นักดนตรีทีมงานเบื้อง หลังเบื้องหน้านะครับ ได้แข่งขันกันเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีนะครับในการออกกำลังกายเพื่อเชื่อมสัมพันธมิตร นะครับแล้วก็ ให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับนะ ยังไงก็เอามาฝากทุกท่านแล้วนะครับสำหรับ กีฬา นะ โอเคนะครับวันนี้ก็เอามาฝาก ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับสวัสดีครับ